ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า จับตรงโน้น จับตรงนี้ เธอทำได้หรือเปล่า ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือวางบนหัว เอามือจับหัวไหล่ เอามือจับหัวใจ แล้วก้มไปจับขา ยืนกลางมือทั้งสองแล้วค่อยเอาสองมือปิดตา อย่ามัวอายเลยนะนะ เธอมาทำด้วยกัน เอามือจับแขน เอามือจับหน้าผาก เอามือจับปาก แล้ววางมือที่ท้อง เอามือจับหู จับผิวจับแก้มและคอ ถ้าใครทำเราเนาะขอให้มีร่างกายแข็งแรง ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า จับตรงโน้น จับตรงนี้ เธอทำได้หรือเปล่า ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือจับก้น เอามือจับหัวเข่า จับจมูกของเรา แล้วหันมาใส่เอว ชูมือข้างซ้ายแล้วชูมือข้างขวาอย่างเร็ว ร่างกายเหล่านี้ต้องดูแลให้ดีให้ดี
เพลงนี้เขาสอนเด็กๆให้รู้จักส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ว่าในร่างกายของพวกเราเนี่ยมีอวัยวะที่สำคัญส่วนไหนบ้าง เรามาเริ่มต้นที่หัวเลยนะคะ หัวอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า อยู่ตรงส่วนบนสุดของร่างกายเราไงคะ ต่อไปเป็นจมูกนะคะ อ่า เอามือจับที่จมูกดูนะคะ จมูกไว้ทำอะไรเอ่ย ก็เอาไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่นต่างๆไงคะ ต่อไปเป็นตานะคะ อ่า ลองเอามือจับตาดูนะคะ ตาเอาไว้ทำอะไรคะ ก็เอาไว้ดูไงคะ น้องๆคงชอบดูการ์ตูนใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเป็นปากนะคะ ปากอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ลองเอามือจับปากดูนะคะ ปากเรามีไว้สำหรับทานข้าวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเอาไว้พูดได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นฟันค่ะ ฟันก็อยู่ในปากนะคะ เราไว้เคี้ยวอาหาร น้องๆ หนูๆ ทานเสร็จแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ ฟันจะได้ไม่ผุค่ะ ต่อไปเป็นคิ้วนะคะ คิ้วอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า คิ้วอยู่ที่บนเหนือตาของเรานี่เองค่ะ ดูแล้วสวยงามใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นหูนะคะ หูอยู่ตรงไหนเอ่ย ไหนเด็กๆลองเอามือจับที่หูสิคะ อ่า หูมีไว้ฟังเสียงนะคะ เด็กๆคงชอบฟังเพลงเพราะๆใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นมือนะคะ อ่า เรามีมือสองข้างใช่ไหมคะ เราไว้สำหรับหยิบสิ่งของต่างๆได้สะดวกด้วยมือสองข้างของเรานี่แหละค่ะ ต่อไปเป็นเท้าค่ะ อ่า เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเท้าอยู่ตรงไหน ลองย่ำเท้าอยู่กับที่ดูนะคะ แน่นอนค่ะ เท้าเราเอาไว้เดินค่ะ แล้วหนูๆเดินได้คล่องหรือยังคะ อ่า หรือว่าวิ่งเก่งกันแล้ว ส่วนต่างๆของร่างกายของพวกเรายังมีอีกมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้เรามารู้จักกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ